สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Illustrator เหมือนเดิมนะครับ จะพูดถึง งานอีกแนวหนึ่งนะครับ ที่หลายคนก็อยากจะทำนะฮะอย่างหลายคนยังทำไม่เป็น หลายคนก็เคยทำอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีไหนกันนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย มีเห็นมีอยู่วิธีหนึ่งนะครับ ที่ทำให้งานมันง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่า วัตถุเนี่ยอาจจะไม่สลับซับซ้อนมากนะครับ เหมือนเช่น ในตัวอย่างเนี่ยครับ นะครับ ก็เป็น ไอโซเมตริกแบบง่ายๆนะครับ ผมมาลองดูก่อนว่าที่ผมใช้อ่ะผมใช้ตัวไหนนะฮะผมใช้ Effect ตัวนี้ครับ Effect สามดี นะครับ จะมี Extrude กับ Bevel นะฮะ Extrude เนี่ยก็คือการดึงความหนาของวัตถุ Revolve ก็คือจับ ให้มันหมุนเป็นวงกลม ก็คล้ายๆเราทำแก้วนะฮะ เหมือนเราทำหน้าตัดขึ้นมาแล้วเราก็ หมุนแก้วให้ให้เป็นให้เป็นวงกลมก็จะกลายเป็นแก้วขึ้นมา ส่วนตัวนี้เป็น rotate เฉยๆไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ อ่าลองมาเราลองลองดูนะครับ ผมคลิกที่ตัววัตถุ แล้วก็มาคลิกที่ สามดี Extrude นะครับ ตอนแรกโปรแกรมเนี่ยมันจะมีอยู่แค่นี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นตัวกำหนดความหนาของวัตถุเรานะฮะ ลองกด preview ดูนะครับอ่าหนาห้าสิบนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นว่าเราจะเป็นด้านบนด้านล่างด้านซ้ายด้านขวานะฮะปรับได้หรือเราจะหมุนตรงนี้ก็ได้ ใส่ค่าตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้เราจะทำ isometric นะครับ ผมก็เลือก isometric left หรือ right นี่นะฮะ ใส่ความหนาเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็กด more option นะครับ เพื่อมาดูถึงเรื่องแสงเงานะครับ แสงเงาตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็น ambient ก็คือแสงธรรมชาตินะครับ วัตถุมันก็จะสว่างขึ้น ตัวนี้เป็นความขาว เช่นเงาเนี่ย ถ้าแสงสว่างมากเงามันก็จะเป็นสีขาว อ่าส่วนส่วนที่โดนแสงจะเป็นสีขาวนะฮะ แล้วตัวนี้จะเป็นความขนาดของ อ่าพื้นที่ไฮไลท์นะฮะ เช่น ถ้าน้อยมันก็จะดูคมคม ถ้ามากๆเนี่ยมันก็จะดูป้านๆหน่อยไม่ค่อยคม ส่วน blend step เนี่ยเป็น อ่าเหมือนกับ เป็น step ของชิ้นงานที่ยิ่งมากก็ยิ่งละเอียดนะฮะ แต่ว่า ตรงนี้เราเป็นพื้นที่จัตุรัสเนี่ยเราไม่ต้อง blend เยอะฮะเราก็ใช้ค่าเดิม ส่วนตรงนี้เป็นเฉดนะฮะ ก็คือตรงที่ไม่ที่ไม่โดนเงา มันจะเป็นสีดำๆนะฮะ อันนี้ผมมาอยากให้มันสีใสๆนะ ผมก็จะเลือก custom เป็นสีขาวนะฮะ สีสีขาวนะครับ เนี่ยตรงไหนที่ไม่โดนไม่โดนแสงของผมเนี่ยมันจะเป็นขาวๆมันจะขัดกับความจริงนิดนึงแต่ว่ามันจะดูงานมันดูใสๆกว่านะครับ ดูให้พื้นที่สามอันนี้มัน มันแตกต่างกันนิดนึงนะฮะสีมันต่างกันนะครับอ่าอันนี้เป็นเป็นการใช้ อ่าตัวตัวเอฟเฟกต์นี้คร่าวๆนะครับนี่เราลองกดตัววัตถุนะฮะแล้วก็เลือกที่ Object Expand Appearance นะครับ จากตะกี้นะฮะวัตถุเราตรงนี้ เราสามารถยืดหดได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันยังทรงคงเป็นตัววัตถุตัวนี้อยู่แต่พอเรากด Object Appearance เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย วัตถุจะกลายเป็นสามชิ้นทันทีนะฮะ เราลอง ungroup ดูก่อนนะครับคลิกขวา ungroup ungroup นะครับเห็นว่าวัตถุยังมีสามชิ้นเลยนะฮะง่ายมากไม่ต้องมาทำวัตถุทีละชิ้นนะครับชนกันพอดีเป๊ะเลย นะครับ ผมมาลบอันนี้ออกนะครับเดี๋ยวลองมาทำบ้านดูนะครับง่ายๆนะฮะ ผมเลือกบ้านสองหลังคามานะฮะ ผมเลือก Effect แล้วก็เราสามารถเลือกวัตถุได้ทีดีทีเดียวหลายๆชิ้นนะครับ expand อ่า extrude and bevel นะครับ เลือกตรงนี้เป็น isometric light นะฮะ แล้วก็ความหนาผมให้เป็นเจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็ผมกด preview ดูนะฮะโอ้มืดมากแล้วก็เปลี่ยนแบบนี้เอาสว่างหน่อย ไฮไลท์เราดูไม่ค่อยออกแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปดูในตัวตัววงกลมแทนนะฮะ custom ผมให้เป็นสีขาวนะครับงานนี้ได้ดูใสๆหน่อยแล้วก็มาจัดแสงใหม่ นะครับ อ่า ให้มันดูประมาณอ่าผมเอาประมาณนี้นะครับกดตกลงเลยครับ ปึ้งได้วัตถุมาแล้วสองชิ้นนะฮะเลื่อนลงมา อยากให้หลังคามันแหลมขึ้นแล้วก็กดได้นะครับปรับได้เลยนะฮะ อ่าเลื่อนลงมานะครับ อ่าส่วนของประตูบ้าน มีวงกบนะฮะผมก็เลือกเหมือนเดิม ตอนที่เราเลือกเนี่ยเราครั้งแรกเราเราเราทำไปแล้วนะครับเราเลือกสามารถเลือกคำสั่งเดิมโดยกดที่ Effect แล้วก็ตัวนี้ฮะ ตัวที่สองครับพอกดปั๊บมันจะเป็นคำสั่งครั้งสุดท้ายนะฮะ อ่าแล้วก็เลือกแค่สิบพอครับวงกบไม่ต้องหนามากครับ ตัวบานประตูผมก็เอาเหมือนเดิมครับแต่เอาแค่ห้า นะครับง่ายๆจับตัวนี้มาไว้ด้านหน้า นะครับ ขยับให้ตรงกันนะฮะ โอเคครับเอามาไว้ด้านหน้าเลย หน้าประตูเลย อันนี้จัดกลางนี่ผมเอาคร่าวๆก็พอนะครับเดี๋ยว คลิปมันจะยาวนะฮะ ส่วนหน้าต่าง อ่าผมเลือกวงกบนะครับใช้ตัวเดิม กด preview เลือกสิบเท่าวงกบประตูนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมเป็น ให้เป็น isometric left แล้วกันเพราะว่ามันเป็นฝั่งนี้นะฮะ แล้วก็ ตัวบานหน้าต่างก็เหมือนกันนะครับเอาแค่ห้าเท่าบานประตูนะครับ จับตัวนี้อยู่ด้านหน้านะครับ เอาไว้กับหน้าต่างครับ อ่า อันนี้ลองไป ไอ้นั่นกันเองนะครับจัดให้คร่าวๆผมเอาคร่าวๆพอนะครับ เอาหน้าต่างสักสองบานก็ได้อ่า นั่นก็ แล้วก็เรามาครอบแล้วก็ครอบทั้งหมดเลือก Object Appearance นะฮะก็จะได้เป็นชิ้นๆเลย อย่างประตูนี่ก็จะวงกบมีสามชิ้นเนี่ย มีมีอยู่หลายชิ้นเนี่ยตามนี้เลยฮะเราเห็นเส้นเนี่ย ง่ายมากนะฮะ ได้วัตถุ ไอโซเมตริกแบบง่ายๆเลย โอเคนะครับ ต่อไปเป็นต้นไม้บ้างครับต้นไม้เนี่ยผมมีสองชิ้น คือชิ้นที่เป็นใบกับชิ้นที่เป็นลำต้นนะฮะคนละสีกันเราสามารถทำได้ทีเดียวนะฮะเราไปที่ Effect สามดี Revolve นะฮะ กด Isometric เหมือนเดิมจะเป็น Right กับ Left ก็ได้นะครับ กด Preview นะครับอ่าอันนี้มันเป็น ด้านซ้ายเราเป็น Right Edge ด้านขวานะครับ แสงเนี่ยผมเอามาจากเรามาดูตรงนี้สว่างนะฮะผมก็เอามาจากทางเดียวกับ ทางบ้านนะฮะอ่า แล้วก็ให้วัตถุมันสว่างขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ ไฮไลท์เนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นนะฮะถ้าเราเป็นอ่ะไฮไลท์ ยิ่งยิ่งน้อยก็จะยิ่งเขียวเห็นไหมฮะ แล้วก็ยิ่งมากจะเป็นสีขาวเลยฮะเหมือนมันคมนะฮะเราก็ไม่ต้อง คมมากฮะ ส่วน highlight size เนี่ยเอาเยอะๆไปก่อนมันจะได้วัตถุจะได้ดูไม่เงาถ้าดูถ้ามันเล็กๆนะขาวๆด้วยเนี่ยวัตถุเงาวิ่งเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยเงาวิ่งเลยผมไม่ต้องให้ไม่อยากให้มันเงามากผมก็เอาน้อยๆ เอาเอามากๆหน่อยอ่า แล้วก็เฉดเนี่ยผมก็เลือกเป็นสีเขียว เข้มๆนะครับจะได้เข้ากับต้นไม้นะฮะมีเงาของต้นไม้อยู่ลองจัดดูนะฮะให้สวยอันนี้แล้วแต่นะครับ ถ้าถ้าเป็นเฉดเนี่ยตัวนี้ก็เขียวด้วยนะครับตัวน้ำตาลเนี่ยลำต้นเนี่ยแต่อ่าผมคร่าวๆเลยแล้วกัน ตกลงนะครับเลือก Effect Object Expand Appearance นะฮะ จะได้มาแล้วต้นไม้หนึ่งต้นอุ้ย ผมกรุ๊ปไว้ก่อนนะครับกรุ๊ป คลิกขวาให้มันอยู่ด้านหน้านะครับ เอากี่ต้นก็ได้ฮะอ่าก๊อปกันมาอันนี้ไปไว้ด้านหลัง ถูกยับมา นะฮะก็ได้วัตถุออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไป เป็นเรื่องของสีนะครับง่ายๆครับเราเราอยากจะเปลี่ยนสีหลังคานะครับ นี่วัตถุมันมีสามชิ้นอ่ะสองชิ้นอ่ะผมเอาหลังคาออกอยากสีสีตัวบ้านก็ได้ฮะ วัตถุเรามีสามชิ้นสี สีฟ้าจะไล่เฉดไม่เหมือนกันเราเปลี่ยนสีทีเดียวเลยฮะเรากดที่ color guide นะครับจะมีปุ่มตรงนี้นะฮะกดปุ๊บ ให้กดปุ่มดูสีก่อนมันจะกลายเป็นสีเดิมนะครับ เลือก edit นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะลิงก์ทั้งหมด ทุกชิ้นฮะสามชิ้น แล้วเราก็ให้มันล็อกตรงนี้ฮะเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะไปทุกชิ้นเลยนะฮะ จะ สว่างเข้มยังไงก็อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับ เอาบ้านสีแดงก็ได้ฮะ อ่า ก็ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะไม่มีบิตแมปเลยนะครับ ก็จะได้บ้านที่พร้อมส่ง ได้แล้วนะครับก็ อ่าก็ลองลองดูนะครับจริงๆแล้วเอฟเฟกต์ตัวนี้มันก็จะมี อะไรให้ปรับอีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าบางอย่างปรับแล้วมันกลายเป็น bitmap เราก็ส่งขายไม่ได้นะครับแล้วก็ผมก็พูดเฉพาะ ส่วนที่เอามาใช้ได้นะฮะยิ่งในตัว ตัว Revolve เนี่ยฮะ ทำแก้วน้ำทำขวดทำกระถางทำอะไรได้เยอะเลยครับยังไงลองปรับกันดูนะครับ ถ้า นึกไอเดียอะไรได้แล้วจะ มานำเสนออีกนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ